ไปเหมือนดอกลำดวนนะจ๊ะ
น้องข้าวตังน้องข้าวตัง
พัทยาเข้ามาแล้ว
น้องข้าวตัง
รองจะปล่อยสุเทพ
ไปไปเบิ่งเอา
ลงน้ำแรงงานด้วยเรือสีสไลจากวัดกลางเมืองทอง
น้องข้าวตังสวยเลยพี่น้องครับ เขามาช่วยงาน
หรือว่าเจ้าที่เจ้าถิ่น
แข่งเรือของอำเภอราศีสไลยพี่น้องครับดูดิ
ลงน้ำด้วยพญาเพชรพัทร
เอาดูสวยๆเลย
นาคราช
เฉียบเฉียบเฉียบใช่ใช่
น้องข้าวตัง
เรือดีจากวัดบ้านช่างงอ
ใช่ ครับ
เทศบาลเมืองคำน้ำแซ่ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ครับได้ครับ
ระวังจะจุดปล่อย เรือทั้งสองลำ
ประธานเด้อประธานเด้อ ประธานเด้อประธานเด้อ ประธานเด้อ
ปีจ๋า
ปีไม่มี
น้องข้าวตังน้องข้าวตังเอาเบิ่งเอา
ปีไม่มีเอาไม่ต้องว่าแล้ว ประธานโทษเปิดเพลง
น้องข้าวตังสวยเป็นควายแคะพี่น้องครับ
ครับ ฟังเพลงกองเชียร์นะครับ
มาได้ใส่ลูก
ใช่
เหลือทั้งสองลำเข้าสู่แล้วครับล่องน้ำสีแดงครับเจ้าภาพในนามของสีสไลจากวัดกลาง
ฮะ มาใกล้นอ มาใกล้นอ
พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลครับเรียนเชิญทุกท่านเลย
เอามาไกลมาไกล
ว่าต้องหุ่นว่าคุณว่าแกะ
นะครับ 1 ปีลงน้ำแค่ครั้งเดียว
ควายแคะ เอาดูพี่น้องครับ
เจอกับพญาเพชร พัทรนคราช
เอา
เรือดีจากเมืองอุบลราชธานี
สู้ไปพี่น้องครับ นี่คือควายสายพัฒนาพี่น้องควายงามควายแคะ
ในเมื่อ
หาบ่ได้พี่น้อง
เที่ยวนี้ครับสีสไลนะ
100ตัวจะมีเอ้ย
ตกแต่งด้วยช่างของหนองดินแดงเมื่อหลายปีที่แล้ว
1 ล้านตัวจะมี1ตัว จะเป็นแบบนี้
ใช่
ส่วนพญาเพชรพัทรนคราชตกแต่งด้วยช่างอะไรครับป๋า
มาจากปานบุรีกับจังหวัดใดวะ
ช่างรักวังตกจังหวัดพิจิตร
น่าจะเป็นกาญจนบุรี
ครับพี่น้อง
แม่เปิดศักราชมาปีนี้ ได้รองแชมป์3 สนามเลย แม่วันนี้
เอา สวยครับ
ปีนี้ก็หวังว่าจะรับมือ
โอ้ โห เอา
หวังถ้วยพระราชทาน
กกหางกกแข้งกกขาหน้าตาดีพี่น้องครับ
หรือว่าจะเอาสนามนี้
แน่นอนเลยครับ
ดูซิว่าปี
งาม
กล้วยสายพัฒนา
จะทำได้หรือไม่ได้
งามเนาะ
ครับ
กล้วยงามครับไอ้
สัดส่วนมันได้
สัดส่วนได้เลย
ไปแห้งอ่ะ
เอา ดูพี่น้องครับดู
ครับพี่น้อง
สวย
ฝั่งนู้นครับฝั่งฐานบั้งไฟ นั่นจะเป็นสีสไลนะครับ
โอ้งามเลย
ขออภัยครับฝั่งฐานบั้งไฟครับจะเป็น
งามว่ะ
อายุประมาณ
พญา
จักปีวะเฮ้ย
เพชร
3 ปี 7 เดือน
3 ปีบ่
พัทรนาคราช
ใช่นะครับส่วน
หนึ่งบั้งหนึ่งบั้ง
ฝั่งที่ว่าการอำเภอก็จะเป็นสีสไล
บั้งนี่บั้งเกิดมาจากเขาเนี่ย
โอ้
3 ปี 3 ปี
ครับ
จริงไม่ใช่สมรักกับสิงไม่ขายกางเกงยีนอยู่หน้าปากซอยเลยนะเต้นเต่าน้อยก็ไปหากินตลาดภูลาดโอ้ยเอาไปน้องน้ำสีแดงสีสไลเรือดีเรือดังกลางวาสีสไลวันนี้ไปเจอกับใครไม่มาเจอก็ไปเจอกับพญาเพชรปัตรานาคราชวันนี้มาดูที่ว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันไม่ยั้งใส่กันที่ตุ้มสองตุ้มหมัดสองหมัดใส่กันไปใส่กันมาแลกกันมาแลกกันไปมาดูที่ว่าสีสไลแล้วจะจี้
เบิ่งพี่น้องครับสวยเลย เอา คนออกมาโชว์ซอยงานไอ้ราศีสไลด์ ว่า ควาย 3 ปีกว่า เอา ดู
แล้วก็ตามทันหรือไม่
มักเลี้ยงควายบ่
ไม่รู้
มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่
ไอ้คู่นี้มีความหมายเพราะว่าร่องน้ำแดงศรีสไลเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นเรียกง่ายๆว่าเป็นเจ้าถิ่น
ฮะ สวยตัวนี้สวยสวยสวย
เจอกับร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินพยายามเรียกไล่หมดเลยพี่ขยี้หนี หนีมาแล้วจ้า
มาได้ไสครับเนี่ยมาได้ไสเนี่ย มาแต่ไหน ราศีบ่โอ้
คนราศีนี่แหละค่ะ
ใกล้ๆนี่แหละ
ครับผม
ชุดผีดีที่นางของพญา พญาเป็นพัฒนาข้าชื่อยาวกันเอาไว้ปากคน
ผมเป็นยูทูบเบอร์เด้อ โชคดี YouTube Thailand เนี่ยเพื่ออาจจะได้เห็นนี่พอดีไอ้แม่พองศรีเราให้มาถ่ายให้ ลงคลิปในลูกกันว่าแข่งเฮือบ้านเฮาไหนแม่พองศรีโทรหาเลยว่า มาถ่ายลงคลิปแน่แม่พองศรี มา คนราศีนี่แหละ ครับผม โชคดี YouTube Thailand ผมท่องไงเด้
สายตาในนามของ
เอาเบิ่งพี่น้องเด้อ
ก็พายแบบสบายอกสบายใจในนามของศรีสไลก็เริ่มจะไล่ขึ้นมาแต่จะไล่ตามทันหรือไม่ทัน
พี่น้องครับ พี่น้องครับพอดี งานประเพณีเขากำลัง
พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลมาส่งก็ส่งแรงใจส่งแรงใจส่งแรงเชียร์
มาคุณลูกคุณลูกเอ้าคุณลูก ถ่ายคลิป
ก็คง ไม่หวังนะครับต้องไปสู้กันในเที่ยวหน้า
สวยไหม พี่ไปเห็นอยู่ไอ้ อุทัยตัวหนึ่งตัวมาเซ็นผู้เห็นบ่เซ็นผู้เห็นบ่
ไอ้ เพิ่นมาอยู่อุบลครับพอดี
แม่นบ่ผมอุบลบ่ค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหน
บ่เพิ่นอยู่กับไอ้ บิ๊กอุบลไหมครับ
ฮะ
เพิ่นอยู่กับไอ้พี่คมบิ๊กอุบลเซียนคม
เส้น
เซียนคม บิ๊กอุบลไหมครับ
บ่ไอ้สิไปทางไอ้จอนนี่วะไอ้สิ
บ่ตัวนี้ผมก็บ่ได้อันนั้นดอกฮู้จักกับพ่อเพิ่น
อ๋อ
ก็เลย
งาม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 ชวนมา
เว้าเพิ่นฟังก็เลยชวน
คู่ต่อไป
มารีดน้ำเชื่อ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ
ที่สี่ครับร่องน้ำแดงครับในนามของ เจ้าแม่ขวัญใจคำไหลเจอกับหางบัวขาว
สุดยอดเลยตัวนี้วะ เขาเห็นอยู่ไอ้อยู่เช่นท่าน บ่แม่นแบบนี้เลยมันอีกต้นหนึงน่ะ
ครับขึ้นไปแล้วครับขอบคุณครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
ครับก็เรือหาปลานะฮะ
ครับ
พี่ที่แล้วพี่ไอ้เจ้านี่ไอ้น้องเจ้านี่เราจัดงานอยู่ เส้นทันนี่ เออมันจะมีอีกตัวหนึงอีก เออนั่นแหละ
อ๋อไอ้นี่ก็ไป
ไปเห็นบ่
ไปชื่อก็ตัง
เขาตังแหละต้อง
ความปลอดภัยต้องมาเป็นลำดับ
น่าจะเห็นคลิปอ้ายอยู่เห็นคลิปพ่ออยู่ เห็นเอาเห็นคลิปอยู่ งามเลยเนาะ
เสียวอย่างเดียว
เสียวยังไง
ควายงามปราจีนปราณบุรี
เพราะว่าอาจจะมีความเมาด้วย
เอา ของดีเด้
ครับวันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอนครับในเมื่อ แข่งเรือปลอดเหล้าปลอดพนัน วัฒนธรรมสร้างสุขสนุกปลอดภัย
บ่เคยเห็นคน เอาผู้สาวก็ ทายง้อทายควายเนาะ พี่น้องครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งแข่งเฮือก่อน บ่ได้ถ่ายควาย และบ่ได้ถ่ายงัวจักเทื่อ
ลงไลน์นะ
ครับ
ครับ ชื่อจริงๆ ป๋าขาวเมืองปทุมนะครับ
หมูกไหลบ่
หรือว่า
ไอ้หนุ่ม
อากาศเปลี่ยนพี่น้องครับ
ครับ
ขอกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อน
สองที่ลูก เพราะว่าทำธุรกิจที่นั่น
สองเมียหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่เหรอ มีเยอะกว่านั้น ไม่ใช่ แหม หลงซะเลย
หลงคารมแล้วครับ
เออ รับมุกลูกชายไม่ทันเลย
เอาละครับ เรือหาปลาครับ